โค้งคล้ายเหมือนเราสเป็ดแมว นี่แน่ ยิงมันก็เป็นแบบไหนด้วย มันต้องใกล้ตรงนี้เลยอ่ะ สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้เราอยู่ที่ Azur Park สวนสนุกตอนคืนนะฮะ ไป Sky Rider ก็มีตัว safety รัดตัวอยู่เว้ย หลักการทำงานเขาจะมีตัวเสา มีเสาข้างหลังคอยค้ำอยู่ด้วยนะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย นู่นนู่นนู่นคนมาอยู่นอกอยู่นะนี่อยู่ปลายนิ้วอยู่ปลายนิ้ว มาแล้วมาแล้ว ว้าว โอ้โห
Get ready for the countdown.
อันนี้ก่อน Azur Park
10, 9, 8, 7, 6, 5,
ตรงนี้ราคาอยู่ที่
4, 3, 2, 1, 0.
มองไม่เห็นราคา zero แล้ว วู้ ดิ่งดิ่ง ดึง โอ้ยแล้วมันไม่กี้กันเลยวะ เฮ้ย อันนี้เราไม่เสียค่าเข้านะ เราเดินเข้ามาดูนะว่ามีอะไรบ้าง เขาจะขายบัตรเป็นแบบนี้ เดี๋ยวมา Baby Pass 20 ยูโร Little Pass 31 ยูโร Fun Pass 37 ยูโร เครื่องเล่นแตกต่างกันนะครับ แล้วก็ Extreme Pass 31 ยูโรเนี่ย ซื้อตั๋วด้านนี้ คนก็ต่อคิวอยู่ มีของขายแล้วก็อาหารเดินไปดูกัน มาดูว่าเขาขายอะไรกัน อ๋อเหมือนเป็นซี่โครงย่างนะ อาหารของที่นี่นะ ราคาประมาณแต่ 12 ถึง 28 ยูโร ร้านก็จะประมาณนี้ โอเค เออดีนะ คือไม่เสียค่าเข้านะ เพราะเราไม่ได้กลับมาเล่นอะไร <laughs> เวลาเราเล่นเขาจะมีซุ้มแบบเก็บตั๋วนะ Bumper boat โอเค ก็จะเป็นเรือบัมอ่ะ คล้ายๆเหมือนรถบัสบ้านเรานะ แต่นี้เป็นเรือบัมอ่ะดู สนุกอยู่อ่ะ ตรงกลางก็จะเป็นของกินนะ มี1ลูก3ยูโร2ลูก5ยูโร3ลูก7ยูโร4ลูก9ยูโร11ยูโรนะนี่ดูความน่ากิน คล้ายๆเหมือนม้าหมุนอ่ะ แต่เป็นบอลลูนหมุน อ๋อ นี่ไง อันนี้ม้าหมุน มีแจก PS5 ด้วย ใครเซียนมาซัดหน่อยเด้นี่โอ้โหแจก stick ยักษ์ตัวเบ้อเริ่มเลย แล้วก็โซนเล่นคาสิโนนะ ไปดูใกล้ๆกัน มีอะไรบ้าง อ๋อ อันนี้เคยเล่น เราใส่เหรียญแล้วก็เดี๋ยวชี้ เหรียญมันค่อยๆหล่นๆใช่ไหมพอมันหล่นเสร็จปั๊บมันจะดัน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  ตรงเนี้ยถ้าหล่นนี่คือแบบเนี่ยแทบจะหล่นอยู่แล้วตรงเนี้ย คือแบบอารมณ์ว่ามันยั่วให้เราได้อะถ้าเราใส่เหรียญไปนึกออกไหมใส่เหรียญตรงนั้นปั๊บเหรียญมันก็จะลงมาอีกขั้นหนึ่งพอลงมาอีกขั้นหนึ่งมันก็จะดัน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 ให้พวกนี้หล่นมาถ้าไหนหล่นก็เป็นของเราเลยแต่จริงๆไอ้พวกเนี้ยมันหนักเห็นป่ะตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้มันหนัก รอบๆก็จะเป็นคล้ายๆกันเห็นป่ะปิ่มๆหมดเลยป่ะ ปิ่มๆกันหมดเลย มันล่อจะจัดเลยโอ้โหเนี่ยปิ่มแล้วปิ่มอีก เนี่ยเขาหยอดปั๊บเหรียญมันก็จะหล่นมาข้างใน ค่อยๆ เนี่ยเห็นไหมเห็นไหมเหรียญมันก็จะหล่นค่อยๆหล่น นี่ก็เป็นของรางวัลนะ นี่บอกอะไรเป็นรางวัลใหญ่มอไซค์นะ นี่เห็นปะเห็นมอไซค์ปะ เฮ้ยนี่แข่งม้าเว้ยนี่ของรางวัล
Allez, la boule en main, ne jouez plus, attention, prêt, partez.
เอ อ
Allez, go, go, go.
เล่นไงวะอ๋อ
C'est parti mon kiki. Et voilà, mesdames, mesdemoiselles, messieurs, c'est vous qui faites avancer le cheval, vous envoyez la boule le plus vite possible dans les ronds de couleur.
อ่ะ แล้วยังไง อ๋อโอเคโอเคก็คื อแล้วแต่นี่เลยนะ
Chaque rond de couleur, ça fait avancer la monture, on y va.
ให้ปลาเข้าหลุมเว้ยแล้วม้ามันจะวิ่งเว้ยเห็นปะม้ามันจะวิ่งเว้ยแต่ละคนเว้ยแล้วมันก็จะวิ่งเว้ยเฮ้ยมันดูมันหน้ามันว่ะเนี่ย ดูหน้ามันเดียว
Alors, on a le 6, on a le 7, on a le 3, le 4, le 8 et le 11, la course.
เออดูม้าเนี่ย เนี่ยมันปลา
Il y a le numéro 3 placé gagnant, le numéro 11, Azou Bezès, le 8 très bien parti, le 2 sort des starting blocks.
ลงหลุมตรงนี้นะ ดูข้างบนข้างบนม้าเบ
Madame a préféré ménager la monture.
อ ร์อะไรวะ
On se réserve pour le finish. Voilà le 11 sur les rangs.
เบอร์ 11 เบอร์ 11จะ
Le 11 qui mérite le se compter, mais le 3 n'en peut plus.
เข้าแล้วไปดูดิ
Il est tout rouge, je crois que le cœur va lâcher.
เบอร์ 11 มันเก่ง เว้ย
11, 3, les jeux sont faits. C'est le 11 qui vient de gagner.
โอ้โห
Bravo le 11, c'est dans la poche. T'as bien joué mon loulou.
โอ้เบอร์ 11มัน เก่งเว้ยแล้วมันก็ได้ใบแดง
Voilà une belle victoire. 11, 3, 8 et 10.
นี่มันก็ได้ ใบแดงมาหนึ่งใบ
11, 3, 8 et 10, c'était si bien.
แล้วก็ของพื้นที่เด็กๆนะ กระโดดเด้งดึงดึงดึงกันไปอ่ะประมาณ นี้
Allez, on prend ses places.
มีเป็ดยักษ์ แล้วก็ยิงปืนเว้ย อันนี้ก็เป็นขนมยาวๆอ่ะ2 ยูโรอ่ะคล้ายๆช้อนไข่บ้านเรานะ จะเป็นช้อนเป็ดเว้ย แล้วก็ของรางวัลนี่นะ ช้อนกันเต็มตะกร้าเลย มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เอาวะเอาวะ <laughs> โอ้ เฮ้ยมีปล่อยนั่นด้วยเฮ้ย มีปล่อยควันด้วย เฮ้ยมันเริ่มเปลี่ยนท่าเว้ยมันเริ่มเปลี่ยนท่าแล้วเว้ย <laughs> แล้วเฮ้ยมันโหมัน โห เฮ้ยขนลุกแทนทุกคนขนลุกแทน ดูบรรยากาศคนมองอ่ะคนดู <laughs> ให้มีค้างด้วย โหอยากจะซูมกล้องเลยดูค้างไอ้เชี่ยมันกลับเว้ยมันกลับ มันน่าเล่นว่ะเข้าใจ concept แล้วพอดูจากรูป background ด้านหลังนะมันคือ ไอ้ที่นั่งอ่ะคือเหมือนเราอยู่ในลูกบาสอ่ะ โดนกระเด้งกระเด้งเวียงเวียงกระดึงกระดึงกระดังเข้าไปนะ เอาวะ โอ้ เฮ้ยนานอยู่แล้วอันนี้ คิวต่อไปรอแล้วไป หมดแล้ว เฮ้ยมันรีบ <laughs> เย้แค่ โคตรเร็วเลย โอ้โหมันเร็วมาก โอ้ย โอ้ดูสภาพดูสภาพ <laughs> โอ้น้ำตาไหลแทน โอ้โห very fun อ่ะอันนี้ก็เป็นของเล่นเด็กนะคล้ายๆเหมือนฮาร์เบอร์แลนด์อ่ะที่เป็นของเล่นแต่ละอันแล้วเด็กๆก็เล่นไปอ๋อ มีนี่เว้ยสไลเดอร์เว้ยอ๋อผู้ใหญ่ก็สามารถเล่นได้นะ นี่เขามากับลูกมากับลูกสไลเดอร์แบบแห้งนะใช้ผ้านี้นี่ อ๋อโอเคต้องหยิบผ้ามาเองด้วยใช้ผ้าสไลด์นะ นี่ fun house บ้านผี ไม่เห็นนะเราไม่ได้เข้าไปข้างในนะไม่ได้เห็นข้างในเลย ค่าเข้า5 ยูโร river slide นะเหมือนล่องแก่ง ตรงนี้ก็กรี๊ดจังเลย กูว่าขอไปดูตรงนี้ก่อนละกันเรือยังไม่มา โอ้โหควันขโมงเลย มันชื่อว่าเครื่องเล่น X Junction X Junction มองราคาอยู่มองไม่เห็น แต่ค่าเข้าอยู่4 ยูโร <laughs> อันนี้ดูมันกว่าว่ะ โอ้ชิงช้าสวรรค์นะเขาแต่งสวยอะธีมก็จะเป็นแบบธีมเครื่องจักรอะติดธีมทองเหลืองนะเด็ก4 ยูโรนะชิงช้าสวรรค์แล้วก็ผู้ใหญ่อยู่ที่6 ยูโร เฮ้ยตุ๊กตาจู <laughs> เห็นตุ๊กตาจูอะ1 ดอก4 ยูโรแล้วก็3 ดอก10 ยูโรนะมีเป้า โอ้โหเฮ้ยมันค้างโอ้โหเงี้ยหัวทิ่ม โอ้โอ้โอ้มันตั้งฉากเลยตั้งฉากเลยทุกคน โอเคเครื่องเล่นนี้ ราคาอยู่5 ยูโร แล้วก็จะมี ร้านของหวานสวีตี้ชูโรสก็เป็นปาท่องโก๋สเปนโดนัทแล้วก็มีเครปเรามาดูราคาเครปหน่อยสิ ราคาเครปนูเทลล่าอยู่ที่ 4.5 ยูโรนะแล้วก็มี อันนี้สายไหมแน่นอน นี่มีสายไหมเหมือนมอไซค์ใส่ถังเลยราคาอยู่5 ยูโรเด็ก2 ยูโรเรามองไม่เห็นนะนี่มันเครื่องเห็นไหมเครื่องมันหมุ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 นอยู่อะมีเป็นรูปตัวอย่างนะมันก็จะเป็นถังแบบนี้ แล้วพอมันหมุนปั๊บคนก็จะไปติดอยู่ตรงขอบขอบเว้ย คล้ายๆรถไฟเหาะนะแต่เป็นรถไฟเหาะแบบหมุนติ้วซ้ายบนเนี่ยมันเป็นรถไฟเหาะแบบหมุนหมุนราคาอยู่ที่ 2 ยูโรมาหมุนไปตามรางโอ้แต่ของรางวัล โหดนะมี GoPro มี
Ouais, bien sûr.
iPad มี หูฟัง
Regarde, tu les lances, c'est aimanté comme ça.
มีพวกของ แบบ
Si tu laisses de la couleur, t'as perdu.
อิเล็กทรอนิกส์ทั้ง นั้นเลย
Si tu laisses plus de couleur, t'as gagné.
ยอด
Bah, bien sûr.
เขาจะให้กระดาษมา3ใบนะต้อง แปะ
Allez, vous avez le droit d'en mettre que 3 maximum.
ไอ้นี่ให้มันมิด ถ้าแปะแบบนี้คือไม่ได้
C'est bien, peluche.
อันนี้ดูน้องแปะ
Bien.
หนึ่งใบแล้ว
Très bien. Là, c'est plus bien.
โอเคไม่ได้ปิดไม่มิดโอเคเข้าใจแล้ว เครื่องเล่น5มิติ ราคาอยู่ที่4ยูโร adventure ของเด็กเล่นยิงปืน ที่ยิงเป้าอันนี้ยิงกระป๋อง แล้วก็อาจมียิงปืนอีกอะ <laughs> ดูอารมณ์ดีดีวันนี้มียิงแบบโทรศัพท์อันนี้เห็นป่ะอันนี้มันเป็นแบบให้เชือกขาดเว้ย อันนี้ชูดบาสแล้วก็อันนี้ตุ๊กตาตัวใหญ่ลาเฟียต้าแต่ของเด็กเล่นน่ารักว่ะแต่ละอัน มันคือโซนเด็กเล่นน่ะ เฮ้ยมีคนคล้องได้เว้ย มาแล้วมาแล้วมาแล้ววิ มันต้องใกล้ตรงนี้เลยอ่ะ อุ้ย โอ้ยเฮียโคตรใกล้เลยกู เฮ้ยโอ้ย นี่ว่ะโหแต่แรงแบบ แรงเวียงจัด เวียงจัดเลย ได้กี่รอบวะ โอ้โห อันไหนอีก สามเวียง ว้า อ๋อเนี่ยอ่ะโอ้มีอีกค่ะสี่เวียง โอ้ดูสภาพ โอ้เจ๋งว่ะ โอ้แต่เครื่องแม่งแบบ กี่ยูโรวะ7 ยูโรนะอันนี้ รถบัมเฮ้ยรถบัมก็มีว่ะเฮ้ย รถบัมมันก็เหมือนแบบสถานที่จีบกันนะ ไอ้สังเกตไอ้คันที่เป็นผู้หญิงเปล่าๆอ่ะผู้หญิงมาคนเดียวอ่ะผู้ชายจะตามไปไล่ชนไม่โดนนั่นอ่ะโดนอัดมุมไปแล้ว <laughs> แม่งเป็นเหมือนกันทุกที่ต่อยมวย ไอ้ต่อยปัง อ่ะอันนี้คล้ายๆที่ดรีมเวิลด์อ่ะ อันนี้ราคาอยู่ที่5 ยูโรนะ5 ยูโร คือบ้านผีสิงนี่ไงแล้วมันปิดประตูไว้เฮ้ยชานชาลา9เศษ3ส่วน4เห็นป่ะ เป็นแบบเป็นรางเข้าไปนี่ดูป้ายดิ ป้ายอย่างเจ๋งอ่ะ ป้ายเป็นแมลง แบบไอ้นั่นนะกราฟิกนะราคาอยู่ที่ one ticket 5 ยูโรนี่ด้านในก็มีเสียงร้อง มีชิงช้าสวรรค์เด็กด้วยนะ เป็นล่องแก่งแล้วก็มีรูปให้ด้วยนี่ล่องแก่งเด็กน้อยให้ดูกระไดทางขึ้นดิ <laughs> ดูดิแต่กระไดทางขึ้นดีๆมีไม่ขึ้นก็ไปขึ้นกระไดกันอย่างนี้เว้ย หนึ่งท่านท่านละ5 ยูโรอารมณ์เดินไปตามด่านอ่ะจนภัยนะอันนี้โอ้นี่มีสไลเดอร์ไหมตะลุยด่าน รถบัสเด็กน้อย นี่เตะฟุตบอลเว้ย รถโกคาร์ทรถโกคาร์ท นี่ cinema เมื่อกี้ 5D นะอันนี้ 7D 7D 5 ยูโรต้องเข้าอันนี้5 ยูโรอารมณ์คล้ายๆเหมือนไวกิ้งเนี่ยไวกิ้งวน นี่รถไฟเหาะ baby baby ไหม มีให้เสียวมีให้เสียวเล็กน้อย อ้าว ready เริ่มแล้ว เริ่มแล้วไต้ฝุ่นราคา1คนอยู่ที่6 ยูโรนะ ขึ้นไปไหนอ่ะแอบตัวหมุนค่อยๆขึ้นค่อยๆขึ้น ค่อยๆขึ้น ขึ้นไปด้วยแล้วหมุนไปด้วย เขาบอกว่าความสูงอยู่ที่50 เมตรนะ50 เมตร โอ้ก็ดีอารมณ์แบบเฟี้ยวดีอ่ะ มันไม่ได้ดูน่ากลัวนะแต่มันแบบ มันได้เห็นวิวหมดเลยอ่ะเพราะความสูงอยู่ที่50 เมตรอ่ะ ก็ราง baby อ๋อโซน baby เยอะเลย อันนี้ เป็นโซน baby หมดเลย baby เสียวๆอยู่ อ๋อมีถ่ายรูปให้ดูมีรูปถ่ายด้วยนะ ราคาอ๋อ2 ยูโร2 ยูโร <laughs> ก็ได้เสียวอ่ะได้เสียวอยู่ ได้เสียวอยู่เด็กๆได้เสียวอยู่ เป็นโซน baby หมดเลยนะรถราง ก็จะสลับกันไปนะเป็นโซน baby กับโซนผู้ใหญ่ baby ก็ถูกหน่อย baby ก็อยู่ที่2 ยูโร ประมาณนี้ ของแรลลี่เด็กเฮ้ยเอาว่ะดูของเด็กน่าสนุกดี นี่ไวกิ้ง baby นี่โซน baby ทั้งหมดนะ โซนผู้ใหญ่จะอยู่ทางโน้นโซน baby <laughs> อ๋อนี่ก็เป็นโซนเกมนะมาดูอันนี้มีคอนนี้เอาดิ อ๋อแวะซื้อของกันสักนิดนึง โหให้เยอะอยู่เนี่ยให้เยอะอยู่ แล้วก็มาพันอ๋อ 8.5 ยูโรโอเค ซื้อฝากแม่ นี่เขาก็มีที่ให้นั่งกินนะ พอเดินมาไกลๆเพิ่งเห็นเขาจำลองสไตล์บ้านเก่าของที่นี่นะ เราลาไปพร้อมกับไอ้ตัวนี้ตัวเด้งดึง 3 2 1 0 ปิ้ว <laughs> นี่มันก็จะมีอีกโซนนะ จะเป็นโซน private เข้าไปเป็นมินิกอล์ฟนะ ตามจุดตามจุดดูเจ๋งดี ดู private ดี ยาวไปถึงตรงนู้นเลย อ่ะโอเค เมื่อกี้ว่าติดกล้องแล้ว ตรงนี้มันอยู่นอกตัวของสวนสนุกนะ ก็เลยเปิดมาปิดกันใหม่ครับ สวัสดีครับ